สบายดีพี่น้อง สบายดียามแลงๆ พี่น้อง บ่าวดาวเป็นผู้ทอดไข่ให้ลูกสาวเพิ่นกินพี่น้องเอ้ย เนยเป็นอะไร เนยรอดหรือบ่รอดเนย ให้ป้าลุงเบิ่งเดี๋ยวนี้ ใช่ ถามป้าลุงดูบ่รอดหรือบ่ป้าลุงว่าสิ
บ่รอด
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย ขอหัวบัดคักๆ ในจักบาท ทอดไข่ไหม้ให้ลูกสาวกินบ่รอด ลูกสาวว่า อ่ะ ชิม ชิม น้องลีด น้องเนยชิม
บ่ได้ไหม้นะ มันพอดีเกรียมๆ นิดนึง
มันเกรียมๆ แซ่บหรือบ่แซ่บอยู่ที่แม่น้ำ เพราะว่าน้ำปลากับปลาแดกเบิด บ่ได้ไปซื้อนี่เด้อ สิ่งรถไปซื้อนี่ สิมาตำบักหุ่งบ่ได้เด้อ ปลาแดก น้ำปลากับเบิด สบายดียามมื้อแลงพี่น้อง ลูกสาวก็แซ่บอยู่จ้า
แซ่บอยู่ บ่ได้แซ่บไป
บ่ได้แซ่บไปเลยดิเนาะ บ่ได้ไปเมืองไทยดิเนาะ อยู่เลย <laughs> สบายดีป้าลุงแน่น้องเนย
สบายดี
ไปซื้อปลาแดกให้นะ
พ่อไปเด้อพ่อ
อยู่นี่แล้ว
เอาล่นนะในกระเป๋า ไปซื้อปลาแดกกับอันอิหยังก็ได้ น้ำปลา น้ำปลากับปลาแดก เอาเงินกีบซื้อเด้อ
ปลายังจักพัน
พี่น้องเอ้ย มันสิค่ำทางเมือน้องเนย ก็เลยให้ปั้นข้าวแล้วก็สอดไข่ใส่ถุงให้พี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่บ่ แซ่บ เลยมากินเด้อ มื้ออื่นจึงเจอกันใหม่เฮา บ๊ายบายป้าลุง บ๊ายบาย เอ้ย ไป มันยังบ่ทันได้ค่ำ ให้นางเมือผู้เดียว คันค่ำกว่านี้เฮาก็สิเดินทางไปส่งพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนที่เข้ามารับชม
สบายดีพี่น้อง มาตำบักหุ่งกินพี่น้องเอ้ย ยามมื้อแลง ไปสิตำแต่เว็นไป โอ้ ซุปบักม่วงก็ไปแล้ว เลยสิมาตำบักหุ่งกิน
ตำบักหุ่งกินข้าวแลงกันหน่อย แมงไหม้ก็แซวๆ อยู่
แม่น แมงไหม้หลาย เป็นน้ำปลาสูตรนี้พี่น้อง บอกว่าเค็มบ่ สูตรนี้เค็มบ่
เค็มอยู่ บ่นัวปานใด
ขวดอะไร ขวดน้ำตาลจ้าพี่น้อง ถ้าบ่มีน้ำตาลปี๊บ ก็เลยใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลอ้อย
ปลาร้าพี่น้อง
ปลาร้าลงไปจ้าพี่น้อง ขาดไม่ได้จ้าผงชูรส
ยิ่งได้
ใส่หลายแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายจ้าแล้วแต่คนมักนะจ้าพี่น้อง บ่ใส่บ่แซ่บจ้าพี่น้องเฮาบัดกินรสชาตินี้อยากได้จองเด้ ลุกลงไป
ตื่นแต่เช้าเด้อมื้ออื่นเด้อ มันอยากไปตลาดนำ น้องเนยพี่น้องเพิ่นมาตักน้ำกับแม่ใหญ่เพิ่น ลงไปละ
มาจ้าพี่น้อง คนคลุกเคล้า
เฮ็ดแนวกิน
ตำบักหุ่งจ้าพี่น้องยั่วๆบักเลงของเฮาเอง ตำส้มตำ ปูปลาร้า แต่บ่มีปลา แต่บ่มีปูจ้าพี่น้องอ้ามาได้เวลาเราก็มาชิมกัน คนไม่ใจ ชิมอีกรอบ เริ่มไม่มั่นใจให้บ่ดาวชิม
โอ้ยเกินไป พอแล้ว เติมน้ำปลาหน่อยหนึ่งก็ได้
เข้มไหมล่ะ
พอซะ มันก็แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง
แซ่บ นี่แหละ มันบ่อยากเปรี้ยวบ่คือว่าส่ำนี้แหละเนาะ
พอละ
เปรี้ยวหลายก็บ่แซ่บ มาจ้ะพี่น้อง
ค่ำมืดแล้วพี่น้องเอ้ย จะไปยังไม่ขนุนก็จะไปยังแค่ใด เลยพี่น้อง
จ้ะพี่น้อง แดงอยู่ มาจ้ะพี่น้อง แดงกัน ตำแจ่ว สูตรบ่าวดาวบ้านนา
เจียวแมงนั่นน่ะพี่น้อง
จักจั่น
จักจั่นกับแมงอี มาได้อพี่น้องไว้แล้วล่ะ
สบายดีป่าลุง
สบายดีพี่น้องมาเด้อจ้าพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเด้อแซ่บๆนำกันตำบักหุ่งทอดไข่ แล้วก็ สูตรบ่าวดาวตำแจ่วบ่ตำแจ่วนี่ แจ่วจักจั่นพี่น้อง
จักจั่นกันหน่อย มันก็โตบ่คือสาวหออยู่บ่
เศร้าเศร้า30บ่ได้ ตั้งเพิ่นไปตาน่ะ
เขาไปอยากเขา
สบายดีพี่น้อง
ตั้งน้อย
แม่งจังวะ มันเป็นอยู่ต่างหาก
จังหวะมันทันรุ่นอีก
เราไปรุ่นไพ่บ่
รุ่นไพ่ไปบักอีกฮะ
เอาอีก
มาอีก
อันขนม ก็จะลายเนาะอากาศมันร้อน
นะ
ขนม เอาผักเต่าตำโขกของมัน
ดอนเข้าไปอัน
อืม
แย่เลย
มีอยู่แล้ว
เราอะไร อย่าง
กูเอาบ่ ก็ป่นมือ
อากาศร้อน
ยังเกลียดได้เนาะ
อ่ะหัวเปียกสิ
ๆมันจะออกแล้ว
ไม่แห้งแล้ว
น้ำก็รวมหัว
มันหอนอันนี้คิดหอนย่องเกลียดแล้วนะ
แหล่นขนาดเนาะ
คนเอา
เอาน้ำให้มัน
โอ้ใช่พี่น้องจมกินหอดอยู่
ลม ลมเขาลงก่อน
โรคประจำตัว
มันมีน้ำแก้ม อ่ะ น้ำเพียงเลยไหม
นี่เขาต้องซื้อ
เมื่อบักกี้มันกินน้ำเลยกินข้าวกินน้ำลงไป
แล้วก็
กี่ กินน้ำลงไปแล้วก็กินอีก
อยากกินของแม่ขนุนเด้
อยากคือกันนะ บริที่ไปโคมมา อื่นเนี่ยดีปเขาเฮียนเนาะ ไปพ้นตกขนาดยังเมื่อนอนน้ำ ไม่ยังเกิดน้ำพอ
มันผิดในมือเนาะเนื้อเจ้า
มันที่ ชักไอ้เครื่อง
ให้อยากให้ฝนตกอันยามมันเมื่อวันศุกร์ปีเออวันศุกร์ที่มานี่เด้อเนาะ ให้
ไปบนไว้ ไปบนไว้
แล้วเขามีเงินเสียเงินเนี่ย
ผักกาดนี่หอมหอมเนาะกินยำไรกะ อืม
อืมจริงมาก
ไปเอางัวเขาหอมมา
หาย
เอาตัวมือ
อืม
มันประกาศจะแพง
ง่วนยังก็
แองวิ่งนี่เขาอยู่เข้ามา
มาแปลงลิ้น
อืม
ตายมาเขาเป็น มันจะประกาศ
แล้วแกมาจากต้นไหน
โหมองเอาดิ มันแค่เอาในเดินเท่านั้น
มันบ่ผ่าติ
ไม่ขนุนกิน
อืมเฮียน
ไม่ใช่ไหม
เขาเรียกเดินน้องคลองเขาอยู่
บนเพียงเกาหลีอีกหนึ่งเนาะ
มันเป็นธุรกิจมันจังค่ะ ตอนน่ะ
เนาะคือลาย
ก็ได้อยู่
คือนี่มันอยากแห่ลายค่ะ
มันจัง
เอาข้างต่างเอาแงใช่
มาหากลางคืน ก็หาที่กลางคืนพระเจ้าแก่แห่ทั้งโคก ทำมาละไพ่เข้าไป
บางคนน่ะพี่น้องเอ้ยหาเงินคืน
คิดเอามันจะบ่แห่
จักรจันทร์ ยึดเนี่ยมันคืนอะไรติ
เออ ไม่โอ้ฉันยังคิดเอา
นะครับว่า ได้กูโต้
ไม่อดก็ตั้งคิดก็ได้ มันแค่มันเผาเลยมันจะ
เขาเลยบ่อยากแซ่บเนาะ
มันบ่แซ่บคือหมากเหลืองมัน
อืม
มันขาวอย่างมันแซ่บ
มัน
ว่าไงว่าจะ
มันเหี่ยงที่ก็แซ่บ
โอเค โอ้ยแม่นเป็นเงี้ยงบ่ แม่นเป็นนู้นบ่
ไอ้เหี้ยทำไมเนาะ
โอ้โห
อืม มันคือมันแดงก็
ยังเสียตะส่งใช่
แม่นมักใช้ลุยเลยเนาะ มักเงี้ยงคือยัง
หลายเนี่ย เป็นขนุนนะ
อืม
น่ะจับตะปุตะโปจ้ะนะ
เนาะมันขนูนนี่คือสิแซ่บเนาะ
มันแดงมันแซ่บ
หัวคือสิมัน
ใบอ่อนที่ต้นบกนะ
อืม
อ่อน ตัวลุงก็อ่อน
นี่สว่างกันนี่
หึ
มันโคมมันหนึ่งให้ได้โคม
มันต้นบกเหรอจ๊ะ
นี่ ต้นบกอย่างนี้ก็เป็นมีหรอก
บ่เหียนไปค่ะ
โอ้ยเนาะ
อืม
ต้นลุมเนี่ย ต้นลุมบ่ได้เบิ่งเนาะ
ลายไปลงไปหูห้อง
ไอ้บ่
พ่อบอก
มันค่อย มันอยากไปกินอยู่ในเขาของน้ำ
ไปเพื่ออยู่ตลาดอยู่ตรงหน้า
นี่หมูจะ ให้ถึงโคกแล้ว
ไป
บ้านใหญ่ฮะ
อืม
ไปฉี่เป็นหาเขาถึง เขาเป็นยังจันโคก
ง่ายกว่ากันบ่
เงินไหน
ง่ายกว่ากันบ่
อืม งานของกัน คือพ่อเห็นเป็นของมาค่ะ
ยัง
กลางคืนจักจันฮะ
เป็นของเนี่ย
อืม
อืม
มื่นได้ใหญ่กวดละเอาไปชงเป็นร้อย200ไปจับ
แม่นอยู่คำพองมาตัวเฮา แต่พอเพิ่นเอาจักรจันทร์มาหา
อะไร
เจ้า มีของ ตัวแสดงว่ะ จักรจันทร์
เอาไงกวดเอาให้ นี่เป็ด
อืม ก็ยาย
แซ่บยังไงขนมนี่ เนี่ยมันก็เขาจะกลัวขายเมื่อ ตลาดทำ
ตลาดนี่แล้ว
คุณเห็นกูมีไปเอาป้าดถูกป่ะ เห็นอะไรสะอ่อน
นี่ใช่
อยู่ในต้นม่วง อืม ต้นม่วงข้าวเจ้าว่ามีอยู่แล้วฮะ
จะเบิ่งยังมึง
เพราะฉะนั้นในต้นม่วง
เบิ่งต้นยังมีเหียนเหรอ ต้นยังมีเหียน มันสิแซ่บไหมขนมนี่
โอ้ยตรงแม่มันพี่น้องเลย ไปโคกเลี้ยงคนอันแรงก็มึง
จ้า จังมันเป็น ทำปังเลิกหมู่บ้านเนาะห้องอยู่ อันนั้นหาพ่อมาเสียงคนเด้
ยังหายแล้วจ้ะ
นี่หมูมันบ่ได้ดังเด้อ มันทำบิดเอา แกงป่นขวบคนยังแค่
มันแข็งแซ่บคือกัน เบิดแล้ว
นะ มันแข็งมันสิบ่แล้วมันแข็งมันบาแต่
มันแข็งจิ๊กนะ ต้นขาคงเริ่มดำ
ขาวๆ แม่ขะคง
เอาละมักมันบ่นะ มือมันบ่เหลือง
กว่าที่ดอก
ได้เด้อพี่น้อง กินแล้ว
สบายดีพี่น้อง